สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแชร์คอนเทนต์หนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะมาจากการที่ยูนะคะไปเรียนนะคะจากคอร์สนะคะในต่างประเทศนะคะรวมถึงนะคะคอร์สในเมืองไทยด้วยนะคะแล้วก็ศึกษามานะคะแล้วก็ตกผลึกจากตัวเราเองด้วยนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะพูดถึง howto นะคะเลือกผู้ชายที่ใช่นะคะเข้ามาในชีวิตนะคะ ต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่า เอ่อถ้าเรานะคะเลือกผู้ชายนะคะได้อย่างถูกต้องนะคะเอ่อไม่ใช่แค่ถูกใจอย่างเดียวนะคะต้องต้องถูกต้องด้วยนะคะถูกใจด้วยนะคะ เราจะเอ่อมีความสุขนะคะในช่วงจังหวะหนึ่งได้เลยนะคะอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าตลอดชีวิตนะคะเพราะว่าต้องต้องบอกตามตรงนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะเวลาเปลี่ยนนะคะคนสามารถเปลี่ยนได้เสมอนะคะอย่าว่าแต่เขาเปลี่ยนนะคะเราก็อาจจะเปลี่ยนด้วยก็ได้นะคะก็แฟร์ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิบห้าข้อนะคะที่เป็น เช็คลิสต์นะคะที่เฮ้ยถ้าเราไปเดทนะคะหรือว่าเราไปทำความรู้จักกับเอ่อหนุ่มๆแล้วนะคะเฮ้ยผู้ชายประเภทเนี้ยนะคะเราควรที่จะ เอ่อเลือกนะคะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราได้จริงๆนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องของผู้ชายที่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ค่ะ ตั้งแต่เริ่มรู้จักเลยนะคะ เอ่อความชัดเจนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะต้อง เป็นความชัดเจนที่อืม เขาปักธงเลยว่าเฮ้ยคนนี้จะต้องเป็นคู่เขาเป็นแฟนเขาเป็นแม่ของลูกเขาอันนั้นไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะแต่หมายถึงว่าเขาชัดเจนกับเราว่าเฮ้ยอันนี้เรากำลังดูใจกันอยู่นะหรือว่าอันเนี้ยเรากำลังเป็นพี่น้องกันอยู่นะหรือว่าเรากำลังเอ่ออยู่ในสถานะไหนนะคะเพราะว่าผู้หญิงทุกคนนะคะไม่ได้ชอบในเรื่องของความสับสนนะคะวุ่นวายวกวนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้มีความชัดเจนเนี่ยนั่นแสดงออกให้เห็นถึงความ เป็นตัวของเขาอย่างแท้จริงค่ะข้อที่สองนะคะก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะแล้วก็จริงใจนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเห็นได้นะคะในช่วงแรกๆของความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะเราจะต้องใช้เวลานะคะ take time ในการทำความรู้จักกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าใครซื่อสัตย์จริงใจกับเรากับเราเนี่ยแล้วเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจต่อใครหรือไม่นะคะ เอ่อมันจะต้องใช้เวลานะคะในการเรียนรู้นะคะกันและกันนะคะข้อที่สามนะคะก็คือคนที่เป็นผู้ชายที่สามารถทำได้อย่างที่พูดนะคะ คำพูดเนี่ยต้องบอกนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะเพราะว่าการที่เราเนี่ยจะพูดอะไรออกมาเนี่ยมันจะต้องมีการกลั่นกรองนะคะมาจากเอ่อสมองของเราในระดับหนึ่งนะคะถ้าใครก็ตามนะคะที่จะไปเจอผู้ชายที่พูดไปเรื่อยนะคะแต่ว่าทำไม่ได้นะคะหรือเอ่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องอยู่ด้วยว่าเฮ้ยเขาพยายามทำแล้วหรือยังนะคะแล้วถ้ามันไม่ได้ก็โอเคอันนี้ก็ถือว่าเอ่อ อยู่ที่วิจารณญาณของเรานะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มีแต่คำพูดนะคะไม่มีการกระทำนะคะหรือว่าไม่มีผลลัพธ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เนี่ยเราไม่ควรที่จะเอาเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะว่ามันปวดหัวนะคะข้อที่สี่ค่ะก็คือเป็นคนที่เป็นผู้ชายที่มีความเป็น masculine สูงนะคะ เอ่อ คนที่มี masculine สูงเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนที่เอ่อใช้กำลังค่อนข้างเยอะนะคะมีพลังค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เอ่อ บางทีเนี่ยก็คือทำไปก่อนนะคะบางทีอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่ด้วยนะคะคราวนี้เนี่ยคำว่าผู้ชายที่มี masculine สูงเนี่ย เอ่อมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะแปลว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้จะมองแค่เรื่องของข้อดีของการที่เป็น masculine สูงอย่างเดียวนะคะผู้ชายที่มี masculine สูงเนี่ยหลายๆท่านเนี่ย เอ่อเป็นคนที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ control เรื่องของอารมณ์เนี่ยได้ไม่เก่งก็มีนะคะมันไม่ได้แปลว่าเขาผิดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราเนี่ยจะต้องอยู่กับเขานะคะเราอาจจะต้องปรับปรุงนะคะปรับตัวด้วยนะคะ ข้อที่สี่ข้อที่ห้านะคะก็คือผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีการรักการพัฒนาตัวเองนะคะมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงนะคะสิ่งนี้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นผู้หญิงประเภทนั้นด้วยเนี่ยเราจะมองผู้ชายแบบนี้ออกค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดเขานะคะคำพูดการกระทำนะคะหรือแม้กระทั่งผลลัพธ์ในชีวิตเขาเนี่ยมันจะแสดงออกมานะคะจากสิ่งที่เขาเป็นนะคะจากสิ่งที่เขา โชว์กับเราในตอนแรกนะคะและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะเพราะมันเป็นการลงมือทำนะคะ และและยิ่งถ้าเราเป็นคนแบบนั้นด้วยเนี่ยเราจะสามารถมองผู้ชายแบบนี้ออกค่ะข้อที่หกค่ะก็คือเขาจะเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์นะคะไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนที่แบบควบคุมอารมณ์ได้ทั้งหมดนะคะแต่เขานะคะ รู้ว่าบางสถานการณ์นะคะเขาควรที่จะใช้อารมณ์ไหนนะคะในการทำอะไรนะคะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเอ่อยุเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องยอมรับนะคะว่าการที่เราเป็นคนที่มีความฉลาดทางด้านอารมณ์เนี่ยระดับหนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไปมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ตลอดนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องแสดงอารมณ์บางอย่างนะคะเพื่อที่ทำให้สถานการณ์ณตรงนั้นเนี่ยมันเป็นไปในตะเป็นไปในสิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะต้องเป็นนะคะบางทีมันก็อาจจะต้องมีการ control บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราดูสถานการณ์ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเป็นคนประเภทใดนะคะเราจะเข้าใจคนประเภทเดียวกันนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะก็คือเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะดูได้ภายใต้การเดทแค่ไม่กี่ครั้งนะคะมันจะต้องมีการรู้จักกันแล้วก็ทำกิจการร่วมกันมาในระดับหนึ่งนะคะเราจะถึงจะรู้ว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรนะคะข้อที่แปดนะคะก็คือเป็นคนที่มีความรักครอบครัวค่ะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของเขานะคะระหว่างความสัมพันธ์ที่เขามีต่อพ่อแม่ของเขานะคะหรือว่าคนที่เลี้ยงดูเขามานะคะเราสามารถวัดคนคนนั้นได้นะคะจากสิ่งที่ เขาปฏิบัตินะคะต่อคนในครอบครัวเขาด้วยค่ะข้อที่เก้านะคะก็คือเป็นผู้ชายที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่กับเขาแล้วนะคะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกปลอดภัยนะคะเอ่อ การที่เราเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะคะ ต้องเป็นการปลอดภัยทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในในในเรื่องของการที่เราเขาให้เกียรติให้เกียรตินะคะ เราด้วยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยเจอคนคนนั้นแล้วนะคะ เราก็อาจจะต้องเก็บเขาไว้นะคะ ดูแลเขาดีๆด้วยนะคะ และนะคะ การที่เรารู้สึกปลอดภัยเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องเป็นตัวของเราเองได้อย่างแท้จริงนะคะ ถ้าเรานะคะ เป็นคนที่เฟกในช่วงแรกๆนะคะ เพื่อที่จะหันด้านดีเข้าหากัน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าในวันหนึ่งนะคะ ที่เราคบกับเขานะคะ เราไม่สามารถที่จะเฟกเป็นคนอื่นนะคะ เป็นคนดี เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกชอบ เป็นคนที่ทำให้รู้สึกพอใจได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วเราเนี่ยอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงเนี่ย คนคนนี้ถือว่าเราควรจะเก็บเขาไว้ในชีวิตนะคะ ข้อที่สิบนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความรักเดียวใจเดียวค่ะ เอิ่ม ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะดูยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคำนิยามของคำว่าความรักของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันนะคะ บางคนเนี่ยโอเคคบกันอาจจะไม่ได้รักกันก็มีนะคะ หรือว่าเคยรักกันแล้วหมดรักไปแล้วก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าคนที่มีความรักเดียวใจเดียวเนี่ยแปลว่าณช่วงเวลาพีเรียดนะคะ ที่เขาคบกับเรานะคะ หรือว่าตกลงเป็นแฟนตกลงแต่งงานกันเนี่ย เขามีความรักเดียวใจเดียวกับเราเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรักเดียวใจเดียวแล้วนะคะ เราเองเนี่ยก็จะต้องเก็บคนคนนี้เอาไว้นะคะ แล้วเราเองก็จะต้องปฏิบัติสิ่งนี้กับคนคนนั้นเพื่อตอบแทนเขา หรือว่าเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาวด้วยนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือเป็นคนที่สามารถรับเราได้นะคะ ทั้งในเรื่องด้านที่เราเข้มแข็งนะคะ รวมถึงด้านที่เราอ่อนแอนะคะ ด้านที่เราเป็นคนที่ดีนะคะ หรือว่ามุมที่เราร้ายกาจนะคะ ทุกๆคนนะคะ มีเอ่อมุมนะคะ ที่แตกต่างกันนะคะ ไม่มีใคร perfect นะคะ ไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนมีข้อดีข้อเสีย มีด้านที่กำลังดูแล กำลังพัฒนา กำลังปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เสมอนะคะ คราวนี้เนี่ย ในเชิงที่ว่าเราเองก็จะต้องรับในด้านเสียของเขาได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเขาเองก็ต้องรับทางด้านข้อเสียของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เราถึงจะอยู่ได้นะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็คือเป็นคนที่เราเนี่ยสามารถพึ่งพาเขาได้เสมอนะคะ ผู้หญิงเรานะคะ ต่อให้เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เก่งนะคะ มีความเข้มแข็งขนาดไหนนะคะ เราก็ต้องการผู้ชายนะคะ ที่ต้องเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งทางด้านร่างกายนะคะ จิตใจนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ถ้าเราสามารถเจอคนคนนั้นได้นะคะ แล้วก็คนคนนั้นเป็นอย่างนั้นให้เราได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ เราควรที่จะเก็บรักษาผู้ชายคนนี้เอาไว้นะคะ ข้อที่สิบสามนะคะ ก็คือเป็นผู้ชายที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเลื่อมใสศรัทธานะคะ ไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งของเขานะคะ อย่างเช่น ด้านความรู้ความสามารถที่เขามีนะคะ หรือด้านการเป็นผู้นำของเขานะคะ หรือว่าด้านความดีคุณธรรมของเขา หรือความฉลาดของเขา การที่เขามีวิสัยทัศน์นะคะ หรือแม้กระทั่งความอดทนของเขานะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราสามารถเลื่อมใสศรัทธาคนคนนั้นได้เนี่ย จากบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับเขาได้อย่างยาวนานนะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะ ก็คือเป็นผู้ชายนะคะ ที่ตรงตามสเปคนะคะ ตรงตามมาตรฐานนะคะ ที่เราได้เซตเอาไว้นะคะ ถ้าตรงนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก็บรักษาผู้ชายคนนี้ไว้ให้ดีค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่ผู้ชายคนนั้นนะคะ สามารถเป็นตัวของเขาเองได้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ เราก็สามารถเป็นตัวของเราเองได้นะคะ เขาสามารถเข้าใจตัวเรานะคะ ยอมรับข้อดีข้อเสียอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะคะ รวมถึงนะคะ เอ่อ มีความเข้าใจความ เข้าอกเข้าใจของกันและกันนะคะ ว่า เอ่อ ทำไม เราถึงคิดแบบนี้ ทำไมเราถึงทำแบบนี้นะคะ รวมถึงนะคะ มีความเขาเรียกว่า เอ่อ นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ อย่างเช่นการที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เรามักจะมองถึงผลประโยชน์ของตัวของคู่ของเราด้วยเป็นหลัก ในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็ทำแบบนั้นกับเราด้วยเหมือนกันว่า การที่เขาจะเลือกทำหรือไม่ทำอะไรนะคะ เขาก็มองถึงผลประโยชน์ของตัวเราเองก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเจอคู่แบบนี้นะคะ เราควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ และคู่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้สามารถเดินแล้วก็ยืนระยะนะคะ ในการคบกันเนี่ยได้ในระยะยาวค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ ที่อยากจะมาแชร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครก็ตามนะคะ ที่ยังเป็นโสดอยู่นะคะ ที่กำลังจะหาคู่นะคะ ก็ลองเอา สิบห้า ข้อนี้นะคะ ไปใช้เป็นเกณฑ์นะคะ ในการตัดสินนะคะ ว่าควรจะเก็บผู้ชายคนนี้นะคะ ไว้ในชีวิตหรือเปล่านะคะ หรือใครก็ตามนะคะ ที่เจอแล้วนะคะ ว่าเฮ้ยคนคนนี้แหละใช่นะคะ เราก็ควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ทำตัวเองนะคะ ให้ คู่ควรนะคะ กับคนคนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้มีชีวิตนะคะ ในเชิงของความสัมพันธ์เนี่ยที่ดีได้ต่อไปในระยะยาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย